It's a rice box.
Thank you very much.
Yeah.
Have a
<laughs> ลำไย Fruit, yeah. Yeah, that one. I think it's chili powder separate, so you don't need to put chili powder. Try one. ท่านผู้ชมเบิ่งมีเตาด้วยจ้ะเตานี่ ราคาเท่าใดเนาะเตา สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพ้อกันในรถเด้อจ้ามื้อนี้พามาเที่ยวเด้อพอดีน้ำรับปากเนาะจ้ะว่าสิพามาเบิ่งร้านไทยเนาะแต่ว่าร้านนี้น้ำบ่ค่อยได้มาเด้อจ้านานๆจะมาทีร้านนี้น้ำชอบมาซื้อเองเนาะจ้ะมันอยู่ไกลแต่ว่าโดนๆมาเทื่อก็ซื้อไปหลายๆเนาะจ้ะแล้วก็มีเพื่อนๆฝากน้ำมาซื้อของนำเด้อจ้ะมื้อนี้ก็สิพามาซื้อของมีผู้บ่าวขับรถมาให้นำมื้อนี้ฮอดแล้วเด้อจ้ะเบิ่งๆมีฮอดปลา <laughs> มีปลาอิหยังน้อนี่ ปลาทูเค็มเหรอมั้งเนี่ย It's a rice box.
Thank you very much.
Yeah.
Have a nice day.
มากับสามีพี่วินเบิ่งเพิ่นถือกระตา มีของหลายเลยจ้ะร้านนี้พู้นน่ะ <laughs> ของหลายของหลาย มามาเบิ่งว่ามีหยังแหน่ มาทำตามสัญญาแล้วนะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นแป้งเป็นอิหยังเด้อจ้ะเป็นแป้งเป็นอิหยังเนาะกาฟงกาแฟก็มีเด้อจ้ะเบิ่งเบิ่งจ้ะมีครกพร้อมครกใหญ่ครกไม้ น้ำมีแล้วเด้อจ้ะบ่ได้ซื้อจักบาทเนาะ How much for the ป๊อกๆนะ Yeah. No price. ครกจักบาท I think it's sticker at the bottom, isn't it? Yeah. Eleven. ที่รักครกครกกี่บาทจ๊ะ
ครกอ่าครกไม้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าไซส์ไซส์ไซส์ใหญ่เอ่อไซส์สิบเอ็ดอยู่ที่สามสิบแปดเก้าห้าค่ะ
สามสิบแปดเก้าสิบห้า
ถ้าไซส์สิบสองอยู่ที่สามสิบเก้าเก้าห้าค่ะ
โอ้จ้าขอบคุณค่ะ มาเบิ่งผักเด้อจ้ะผักก็มีนี่ล่ะ ผักมาแต่เมืองไทยเด้อจ้ะนี่ผักขาก็มี <laughs> ใบบักกูด มีหยังแหน่มีหัวมีหัวปลี มีหลายอย่างหลายแนว แต่จั่งว่าอั่นโดนๆน้ำสิมาเทื่อหนึ่งเด้อจ้ะ อันนี้คือเอ่อถั่วฝักยาวเด้อจ้ะถั่วฝักยาว อันเขียนมาพร้อมเดี๋ยวลืม อิหยังนี่โอ้ผักขะแยง มีฮอดผักขะแยง โอ้ใบเลื่อยจ้ะผักใบเลื่อยน้ำสิอั่นไปใส่ใส่ลาบใส่หยังก็แซ่บลำไยก็มีจ้ะลำไยลำไยถุงจักบาทเนาะนี่ <laughs> ลำไย
Fruit. Fruit.
Fruit, yeah. นี่เด้อจ้าแนวน้ำมาซื้อดอกเงี้ยวน้ำสิเอาไปเฮ็ดน้ำเงี้ยวพริกแกงมีหลายคักร้านนี้มาเลือกเอาเด้อจ้าน้ำเงี้ยวก็มีต้มยำพริกเผา น้ำเงี้ยว มีถุงเดียวบ่แซ่บเด้อจ้ะยี่ห้อนี้น้ำเคยน้ำเคยซื้อแล้วบ่ได้โฆษณาอะไรทั้งสิ้น <laughs> คือน้ำซื้อไปเฮ็ดแล้วมันแซ่บทุกคนติดใจเพื่อนน้ำจนแบบเก็บไปฝันนะนี่จ้าผงนัวใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายเบิ่งราคาเอาเด้อจ้ะสี่ร้อยกรัมกับอันเท่าใดนะถุงนั้นจักกิโลนะเกือบกิโลแล้วก็มีผงนัวตามนั่นล่ะผงนัวน้ำถุงหนึ่งกินเป็นสาดก็บ่ก็บ่เบิด <laughs> คนถือตะกร้า
That one.
Yeah น้ำปลา
Which other one?
Yeah เอาอันเนี้ย
That one.
แล้วก็อัน plum sauce.
That one.
Yeah.
Any more?
เอ่อ hoisin sauce is only big one. It's no small one.
This one.
Is any more? นี่เราจะซอส
Two.
นี่ของมักน้ำกินเป็นประจำก๋วยเตี๋ยวเรือมีซุอย่างซุแนวกี่บาทเรือรถก็มีเส้นมีมาม่ามีเส้นผัดไทยหลายอย่างอยู่จ้ะมาม่าส่งตรงจากไทยเลยบ้านเฮาจักบาทอยู่เมืองไทยเฮาก็ต้องเข้าใจเด้อจ้ะของอยู่นี่ส่งเข้ามาเนาะก็ต้องแพงทั้งค่าเครื่องค่าเรืออีกกว่าสิมาฮอดร้านน้ำเข้าใจอยู่จ้ะ
Pot noodle.
Pot noodle.
Same as <laughs>
Big one. You want one?
No, I just wanted to see what was in it.
I think that is Chinese one. This one Thai, but I don't know you can eat it because it's
A bit hot, that's spicy.
too spicy. Yeah. Yeah, that one. I think it's chili powder separate, so you don't need to put chili powder. Try one.
Um,
Yeah. นี่เด้อจ้าเส้นขนมเส้นน้ำบ่ฮู้ปกติน้ำสิซื้อแต่แบบอันสีชมพูเนาะมื้อนี้มีแบบสีเขียว พี่เพิ่นบอกว่านี่แหละเส้นขนมจีนเนาะจ้ะห่อน้อยกับห่อใหญ่ถุงน้อยปอนด์เก้าสิบเก้าถุงใหญ่สี่ปอนด์เก้าสิบเก้าน้ำสิซื้อไปถุงใหญ่แล้วก็ถุงน้อยเพราะน้ำบ่เคยกินตานี่เนาะคันแซ่บเดี๋ยวให้เพิ่นส่งให้อีก พริกป่นก็มี บักขาม บักขามต้องซื้อเป็นห่อจั่งซี้เด้อจ้ะอยู่นี่ นำเอาอยู่ห่อหนึ่งท่านผู้ชมเบิ่ง มีเตาเด้อจ้ะเตานี่ ราคาเท่าใดเนาะเตาห้าสิบปอห้าสิบเก้าเก้าสิบเก้า เออ เอาไปไว้ใดดีนะ <laughs> แฟนนำหัวรอ <laughs> นี่จ้ะปลาแดก ราคาก็อยู่ตรงนี้เด้อห้าปอนด์เก้าสิบห้าแล้วก็ยี่ห้อ น้ำปลาร้าต้มสุก แม่บุญล้ำเจ้าเก่า หม่ำเก้าปอนด์สี่สิบเก้านางฟ้า นางฟ้าเก้าปอนด์เก้าสิบห้าเด้อจ้ะ สุนารีก็มีเด้อจ้ะแต่บ่น้ำบ่เคยกิน หน่อไม้อยู่บ้านน้ำมีแล้ว ซื้อไปให้พี่บีซื้อไปแกงก็แซ่บ เป็นแบบนี้เลยจ้ะมีปลา มีฮอดปลาโหลดเด้อจ้ะอันแต่มันเป็นแช่แข็งเด้อนี่ บ่รู้ว่าปลาส้มหรือปลาหยัง เดี๋ยวน้ำสิลอง บักหุ่งจ้าบักหุ่งขายเป็นกิโลเด้อจ้ามีแบบกลมแล้วก็แบบบ่กลม มีหยังแหน่นี่ ปลาร้าบอง ขนมจ้ะขนม ขนมอิหยังนี่จิ๋วจิ๋วขนมเปี๊ยะจิ๋ว เปิดตู้เย็นเพิ่นสิว่าบ่ <laughs> ซื้อ
Oh, right.
What you doing?
The camera again.
<laughs> Yeah. Bottle. เสียหายหลายบาท <laughs> ดูแลอย่างดีเด้อสามีใครไม่รู้
You want to
Push in, yeah, the drink, yeah, because it's um yeah.
I got my both of these out then.
<laughs> Go home now.
Okay.
Yeah. เรียบร้อยแล้วเสียหายไป สองร้อยกว่าปอนด์ <laughs> เจ้าของร้านยิ้มแป้นแล้ว นะมันโดนๆมาเทื่อบ่เป็นหยัง โอเคจ้ามื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าถ้าชอบคลิปก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะจ้าโอเคจ้ารักทุกคนบ๊ายบาย